สวัสดีครับก็ ดิฉันนางสาวธนตาตั้งอัศวกุล เป็นนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาการประมงสาขางานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ วันนี้ก็จะมาอธิบายในเรื่องของการ ทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะอธิบายก่อนว่าการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราสามารถทำได้โดย2วิธี วิธีที่1เนี่ยเราจะทำโดยการที่ ใช้ส่วนผสมตั้งต้น ในการผสมส่วนผสมทั้ง3ส่วนเนี่ย รวมกัน ก็คือ มาผสมแล้วก็เราจะ ใส่ ในน้ำที่เราเตรียมไว้ก็คือน้ำ ปริมาณที่ 1.5 ลิตรนี้ ส่วนวิธีที่2เนี่ยเราก็จะทำโดยการที่ ต่อเชื้อก็คือการขยายด้วยการต่อเชื้อจาก หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เรามีอยู่แล้วเดิม ถามว่า2วิธีนี้แตกต่างกันยังไง แตกต่างตรงที่ว่ามันประหยัดเวลากว่ากัน ถ้าเราทำ หัวเชื้อตั้งแต่การตั้งต้นโดยการผสมแล้วทำ มันจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2เดือน ถึงจะเกิด เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เอาไปใช้งานได้แต่ถ้าเราทำโดยวิธีการต่อหัวเชื้อเดิม จะใช้ระยะเวลาเพียงแค่1เดือนและสามารถนำไปใช้งานได้ ทีนี้ เดี๋ยวจะมาสาธิต การทำส่วนผสม การทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวเริ่มต้น ก่อนเลย เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบนิดนึงว่า มีอะไรบ้าง ให้ดู ส่วนผสมของการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นิดนึงว่าเรามีอะไรบ้างในการทำก็อันดับแรกเลยนะ จะใช้ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็ น้ำปลา ใช้1ช้อนโต๊ะ ในการผสม แล้วก็ อันนี้เป็น ผงชูรส เนี่ยการผสม1ครั้งเนี่ยเราจะ ทำหัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยได้อยู่ประมาณ5ขวดต่อครั้งในการผสม การที่เราใช้ไข่ไก่ในการผสมเนี่ย ไข่ไก่เนี่ยก็เพื่อที่ว่าเป็นอาหารในการ เพาะเชื้อจุลินทรีย์ ส่วน2ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหรือว่าผงชูรสเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สารที่เราใช้เร่งเพื่อให้เกิดจุลินทรีย์ส่วนจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วในน้ำที่เราจะนำมาใช้ จะใช้เป็นน้ำประปาก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นน้ำคลองก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ของเราในการทดลองครั้งนี้เราใช้เป็นน้ำประปา โอเคครับเดี๋ยวมาดู การทำส่วนผสมเนาะ ก็อันนี้ตอกไข่ไก่ลงไปก่อนเนาะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ แล้วก็เป็น ผงชูรสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะครับเอามาผสม พูนๆเลย แล้วนี่ก็เป็น ผงชูรสที่เราเตรียมไว้เนาะใช้1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยนะ โอเค พอหลังจากเรา คนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะ เราเตรียมน้ำไว้3ขวดนะครับผมทำแค่3ขวดก่อนแล้วเดี๋ยวอีก2ขวดจะทำในอีกวิธีหนึ่งโดยการต่อเชื้อจากหัวเชื้อเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เราเนี่ย นำส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้วเนี่ย นำไปใส่ ในน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้แล้วก็คือ 1.5 ลิตร 1 ช้อนโต๊ะนะครับ หยอดไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ขวดต่อไปเลยครับ จริงๆแล้วในการนำส่วนผสมครั้งนี้นะครับจริงๆทำได้ถึง5ขวดแต่ว่าวันนี้จะทำให้ดู3ขวดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำอีกวิธีหนึ่ง โดยการต่อเชื้อจากหัวเชื้อเดิมให้ดูอีก2ขวดนะครับ ก็ การที่เรา ส่วนผสมตัวนี้ที่เราทำแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งตากแดดไว้เนาะเพื่อให้เกิดการสังเคราะห์แสง ในการเลือกใช้ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้ เป็นขวดใสนี้ ที่เราเลือกใช้ขวดใสเนี้ยก็เพื่อให้แสงเนี่ย สามารถสังเคราะห์ได้ง่ายก็คือแสงเข้าถึงนะครับ และในการ ทำในครั้งนี้เราก็จะต้องเขย่า ขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ กลับมาเย็นกลับมาจากทำงานอะไรเงี้ยเราก็มาเขย่าอย่างเงี้ยนะครับขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย ทำทุกขวดเลยนะ อย่างนี้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลง อย่างนี้ Stop นะครับ เราต้องพลิกอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะพลิกขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยเราก็อย่าลืมไปตั้งตากแดดไว้จำไว้ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะต้องอยู่ กับแดดนะครับต้องอยู่กลางแดด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องพลิกอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทุกวันขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งตากแดดไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจุลินทรีย์ ที่เราทำไว้เนี่ย จากสีขาวขุ่นเนี่ยประมาณสัก 7-10 วันเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีก็คือเขาจะเริ่มมีความเป็นสีออกสีชมพูเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สักระยะเวลาหนึ่งประมาณเกือบ2 เดือนเนี่ย เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์เราแล้วก็คือ เขาจะเปลี่ยนกลายเป็นสีแดงแบบนี้นะครับหรือ เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ ถามว่า สีไหนใช้ได้ จริงๆแล้วใช้ได้ทั้งสองสีเลยนะครับถามว่าทำไมมันถึงกลายเป็นสีเขียวกับสีแดงล่ะนะครับ การที่เป็นสีเขียวกับสีแดงได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจุลินทรีย์ในน้ำของแต่ละชนิดนั้นๆนะครับว่าเป็นจุลินทรีย์ตัวไหนโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะ มาสอนอีกวิธีหนึ่งในเรื่องของการ ทำ หัวเชื้อจุลินทรีย์โดยการ ต่อจากหัวเชื้อเลยนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวมาดูกัน ครับก็อีกวิธีหนึ่งที่เราจะมาสอนก็คือการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์โดยการต่อจากหัวเชื้อเดิมอยู่แล้วนะครับ ในการ ทำหัวเชื้อจุลินทรีย์โดยวิธีการต่อจากหัวเชื้อเดิมเนี่ยก็คือเราจะใช้ ขวดน้ำ 1.5 ลิตรเช่นเดียวกันแต่เราจะใช้น้ำเพียงแค่2/3นะครับ และเราจะเทหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย เป็น เศษ1/3เข้าไปนะครับในการทำ เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค นะครับ ลองสีเขียวดูด้วย ก็เท เหมือนเดิมเช่นกันนะครับเอาหัวเชื้อใส่ลงไปนะครับเศษ1/3เช่นเดียวกัน แล้วก็ ตัวนี้ เป็นสิ่งที่เราห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือ อาหารของจุลินทรีย์นะครับ ใส่1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะต้องอยู่โดยการที่ มีโปรตีนเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่นะ1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ปิดฝา นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือพลิกขึ้นลงเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ต้องนำ ไปอยู่กลางแดดเหมือนกันนะครับอย่าลืมว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะต้องอยู่กับแสงแดดด้วยนะครับ สุดท้ายเนี้ยจะมาเทียบสีให้ดูนะครับก็คือ อันนี้เป็นหัวเชื้อตั้งต้นที่เราทำในการผสมเริ่มต้นจะเป็นสีขาวขุ่นนี้นะครับ แล้วก็ หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราเพิ่งผสมจากการขยายหัวเชื้อ นะครับทีนี้ผมจะมาเทียบสีให้ดูว่า เริ่มต้นเลยเนี่ยไม่ว่าเราจะทำโดยวิธีไหนก็แล้วแต่ คือ อันนี้ คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือส่วนผสมอาจจะเป็นสีขาวขุ่นแบบนี้เลยและที่บอกไปตั้งแต่แรกก็คือในความเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย ก็คือตั้งแต่ 7-10 วันเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์ก็คือจะเริ่มเป็นสีลักษณะสีออกชมพูแบบนี้นะครับ และหลังจากสักประมาณ2เดือนเนี่ย สีของเขาเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยก็จะมีความเปลี่ยนก็คือจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็น สีที่สามารถนำไปใช้งานได้แล้ว นะครับและ มันจะ เป็นสีเขียวอย่างนี้ก็ได้นะไม่ใช่ว่าเป็นสีแดงอย่างเดียวนะเป็นสีเขียวก็ได้ แล้วก็จะมีสีนึงให้ดู ในความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก่อนที่จะ มาเป็นสีแดงนี้เลยนะครับ มันก็จะ เป็น จุลินทรีย์หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสามารถเป็นหลักสีลักษณะอย่างนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นสีแบบออกน้ำตาลขุ่นอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ จุลินทรีย์ในน้ำ คือสีเขียวเนี่ยนะครับที่มันจะออกเป็นสีแดงแล้วก็จะมีขอบเขียวอยู่ตรงข้างๆเนี้ยเดี๋ยวจะทำขยายภาพให้ดูชัดๆนะ ก็คือมัน อยู่ที่จุลินทรีย์ในน้ำทั้งหมดก็คือ มีทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นสีแดงแล้วก็จุลินทรีย์ที่เป็นสีเขียวอยู่ในน้ำนี้ก็เลย สีของจุลินทรีย์ก็เลยออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยครับ ครับก็สุดท้ายเนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการไปเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ไปใช้ในเรื่องการปรับสภาพดินให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยต้นทุนในการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็ ไม่แพงนะครับก็ปัจจุบันเนี้ยเกษตรไทยเราเนี่ยก็นิยม นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมาใช้มากขึ้นเพราะว่ามันได้ผล ในเรื่องของการช่วยทำให้พืชเนี่ยมีใบที่สีเขียวแล้วก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะครับ อัตราใช้เนี่ยก็ง่ายๆก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง100 ซีซี กับน้ำอีก20 ลิตรก็คือเศษ1/2ในการใช้ เราจะใช้ฉีดพ่นทางใบหรือใช้กับรากโดยตรงก็ได้นะครับ ได้ผลเท่าเทียมกันนะ ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ